ปฏิปทาเพื่อละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ อานนท์ เมื่อบุคคลจักไม่อาศัยมรรค ไม่อาศัยปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อการละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น หรือจักละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าได้นั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์ เปรียบเหมือนเมื่อไม่ถากเปลือก ไม่ถากกระพี้ ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นมีแก่น แล้วจักถากแก่นนั้น ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ข้อที่ว่าบุคคล จักไม่อาศัยมรรค ไม่อาศัยปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น หรือจักละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าได้นั้น ก็ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์ เมื่อบุคคลอาศัยมรรค อาศัยปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น หรือจักละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าได้นั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์ เปรียบเหมือนเมื่อถากเปลือก ถากกระพี้ของต้นไม้ใหญ่ที่ยืนต้นมีแก่น แล้วจึงถากแก่นนั้น เป็นฐานะที่จะมีได้ฉันใดก็ฉันนั้น ข้อที่ว่า บุคคลอาศัยมรรค อาศัยปฏิปทา ที่เป็นไปเพื่อการละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าแล้ว จักรู้จักเห็น หรือจักละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าได้นั้น ก็เป็นฐานะที่จะมีได้ อานนท์ เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคา น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้น บุรุษผู้มีกำลังน้อย พึงมาด้วยหวังว่า เราจักว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดังนี้ เขาไม่อาจจะว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคา ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อธรรมอันบุคคลแสดงอยู่ แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อความดับสักกายะ แต่จิตของผู้นั้นไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ ไม่หลุดออกไป พึงเห็นบุคคลเหล่านั้น ว่าเป็นบุรุษผู้มีกำลังน้อยนั้น อานนท์ เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคา น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบฝั่ง กาก้มลงดื่มได้ ครั้งนั้น บุรุษผู้มีกำลัง พึงมาด้วยหวังว่าเราจะว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคานี้ ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดี ดังนี้ เขาอาจจะว่ายตัดขวางกระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคา ไปให้ถึงฝั่งโดยสวัสดีได้ ฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อธรรมอันบุคคลแสดงอยู่แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อดับสักกายะ และจิตของผู้นั้นก็แล่นไป เลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไป พึงเห็นบุคคลเหล่านั้น ว่าเป็นบุรุษมีกำลังนั้น อานนท์ มรรคและปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อการละ โอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้าเป็นอย่างไร อานนท์ ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เพราะละอกุศลธรรมทั้งหลายด้วยอุปธิวิเวก เพราะระงับความเกียจคร้านทางกาย ได้โดยประการทั้งปวง จึงสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลาย บรรลุปฐมฌาน อันมีวิตก มีวิจาร มีปิติ และสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันมีอยู่ในธรรมนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดั่งโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียน เป็นของผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง ความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความจางคลาย ความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในปฐมฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ และเพราะโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้าสิ้นไป ย่อมเป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อานนท์ นี้มรรค นี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละ โอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้า อานนท์ อีกประการหนึ่ง เพราะสงบวิตกวิจารเสียได้ จึงบรรลุทุติยฌาน อันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตก วิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันมีอยู่ในธรรมนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดั่งโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียน เป็นของผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง ความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความจางคลาย ความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในทุติยฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ และเพราะโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้าสิ้นไป ย่อมเป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อานนท์ นี้มรรค นี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้า อานนท์ อีกประการหนึ่ง เพราะความจางคลายไปแห่งปิติ จึงอยู่อุเบกขา มีสติ สัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกาย จึงบรรลุตติยฌาน ที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขา มีสติ อยู่เป็นสุข เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันมีอยู่ในธรรมนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดั่งโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียน เป็นของผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง ความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความจางคลาย ความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในตติยฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ และเพราะโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้าสิ้นไป ย่อมเป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อานนท์ นี้มรรค นี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้า อานนท์ อีกประการหนึ่ง เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งหลายในกาลก่อน จึงบรรลุจตุตถฌาน อันไม่มีทุกข์ ไม่มีสุข มีแต่สติอันบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันมีอยู่ในธรรมนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดั่งโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียน เป็นของผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง ความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความจางคลาย ความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในจตุตถฌานนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ และเพราะโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้าสิ้นไป ย่อมเป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อานนท์ นี้มรรค นี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้า อานนท์ อีกประการหนึ่ง ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา บรรลุ อากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุด ดังนี้แล้วแลอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันมีอยู่ในธรรมนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดั่งโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียน เป็นของผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง ความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความจางคลาย ความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในอากาสานัญจายตนะนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ และเพราะโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้าสิ้นไป ย่อมเป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อานนท์ นี้มรรค นี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้า อานนท์ อีกประการหนึ่ง ภิกขุ เพราะก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะเสียได้ โดยประการทั้งปวง บรรลุ วิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สุด ดังนี้แล้วแลอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลาย คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ อันมีอยู่ในธรรมนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดั่งโรค เป็นดั่งหัวฝี เป็นดั่งลูกศร เป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียน เป็นของผู้อื่น เป็นของแตกสลาย เป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง ความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความจางคลาย ความดับ เป็นนิพพาน ดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิญญาณัญจายตนะนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ และเพราะโอรัมภาคิยสัญโญชน์ห้าสิ้นไป ย่อมเป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อานนท์ นี้มรรค นี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า อานนท์ อีกประการหนึ่ง ภิกขุเพราะก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะเสียได้โดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่า ไม่มีอะไรแล้วแลอยู่ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งหลายคือ เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ อันมีอยู่ในธรรมนั้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นดั่งโรคเป็นดั่งหัวฝีเป็นดั่งลูกศรเป็นของทนได้ยาก เป็นของเบียดเบียนเป็นของผู้อื่น เป็นของแตกสลายเป็นของว่างเปล่า เป็นอนัตตา เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้น แล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุ ว่า นั่นสงบ นั่นประณีต นั่นคือความสงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง ความสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ความจางคลาย ความดับ เป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในอากินจัญญายตนะนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะ ธรรมนันทิ และเพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป ย่อมเป็นโอปปาติกะ ผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีอันไม่กลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา อานนท์ นี้มรรค นี้ปฏิปทา เป็นไปเพื่อการละ โอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้ามรรคนี้ปฏิปทานี้ ย่อมเป็นไปเพื่อละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้า เมื่อเป็นอย่างนั้นเพราะเหตุไร ภิกขุบางพวกในธรรมวินัยนี้ จึงเป็นเจโตวิมุตติบางพวกเป็นปัญญาวิมุตติเล่า อานนท์ในเรื่องนี้ เรากล่าวความต่างกันแห่งอินทรีย์ของภิกขุเหล่านั้น